ตามประสาแม่
ตอนนี้เรามาเดินที่ DONKI เดินเล่น
หนาวมากเลย
โอ้โห ของอลังการ มาว่าเราขึ้นไปชั้นบนสุดก่อนปะ
เนี่ย และที่ DONKI มีแค่นี้เหรอ
มีข้างบนอีก ลอง เราขึ้นมาชั้น4นะคะ เราจะไม่ขึ้นไปถึงชั้น5ชั้น6นะเหนื่อยมาก ชั้นนี้จะเป็นขายพวกแบบแกดเจิต นี่เหมือนของเราเลย อันนี้เราก็มีอันหนึ่ง อ่ะเราเดินไป เป็นแกดเจิตอะ หูฟังต่างๆ วินี่น่ารักว่ะ ดารุมะ อ่ะนี่ ดารุมะ หนูรู้จักเนี่ย ดารุมะฟังนะใช่ปะ
ไหน
ดารุมะ เออ
ดารุมา
วินี่น่ารักจังเลย น่ารัก วาย เอาไว้ทำเองเหรอเขาขายอย่างเงี้ย เอาไว้ทำเอง เอาบาสบอมไหม บาสบอมไหม เอาปะ
มาก่อน
บาสบอม เอาลายอะไร เฮ้ย อันนี้บาสบอมเหรอ อันนี้บาสบอมปะ เฮ้ย ทำน่ารักเชียว โปเกมอน เอานี้เลยเหรอ อันนี้แพงเลยนะ เอา500ก็พอลูก
500
เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็แตกแล้ว มีรถด้วย อุ้ยตายละ ข้างหลังให้ดูไม่ได้ โอ้ไม่ได้เลย ข้างหลังให้ดูไม่ได้เลย เราต้องพาลูกออกไปจากตรงนี้ก่อน โอ้นี่น่ารัก อันนี้น่ารัก เท่าไหร่อ่ะ 200 กว่าบาท อันนี้ที่เขากำลังฮิตเล่นอยู่
ซื้อได้ปะ
ตก ประมาณอันละพัน
ซื้อได้ปะ
มันแพงลูก ดูเคอร์บี้น่ารักมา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 ก ดูอันนี้สิ น่ารักมาก โซนตุ๊กตา โปเกมอน อ่ะตรงนี้เข้ามาคิตตี้แล้ว นี่กรรไกรตัดเล็บ น่ารัก วินี่ก็น่ารัก นี่น่ารักอ่ะ อุ้ย ที่นี่เขาก็มีกล่องสุ่ม มีกล่องสุ่มด้วย นี่เวลามีมาริโอกับลุยจิด้วยนะ ว้าปิกาจู อ่ะ มีบันไดเลื่อนก็ไม่บอก <laughs> ถ้าเดินขึ้นมาทำไมตั้งหลายชั้น อันนี้น่ารักมากๆเลยอะสีน่ารักมากเลย อันนี้โซนอะไร โอ้ยมีโซนชินจังด้วยตายแล้ว วิกระเป๋าคุโรมิน่ารัก ว้ายนี่ก็น่ารัก
ไอ้นี่มันไม่พอ
นี่ในกระเป๋า เป๋าคุโรมิเท่าไหร่อะ ไม่มีราคา ดูปากกาน่ารักมาก รูปช็อกโกบี น่ารักไหม ดูมีรูปอะไรชินจังนี่ น่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก ช็อกโกบี เนี่ยเขาเล่นยังไง
ราคาแพงปะ
แพง1,000เนี่ย เขาเล่นยังไงดูดิ
4,000
เขาเล่นยังไง แต่เราเล่นไม่เป็นอ่ะลูกรอเราเล่นไปนี่อันนี้อันเล็กปะ
หนูเคยเล่นเป็นค่ะ
เนี่ยเอาอันเล็กๆก็พอเนี่ย2,000ใช่ปะ เออเอาอันเล็กๆได้ไหมใครอยากได้คะ
หนู
เล่นเป็นหรือเปล่า
เป็น
ต้องหัดเล่นนะเนี่ย โอเคไหม ต่อไปต้องหัดเล่นนะคะมาซื้อให้ นี่เอาเลือกสีนี้แล้วใช่ไหมชอบอันนี้สุดเลยใช่ไหมเนี่ยสีน้ำตาลเหรอ
หนูชอบสีขาว
อ้าว ตกลงชอบสีอะไรกันแน่ แต่ขาวนานๆมันจะเหลืองแล้วเปล่าลูก
ขาวขาวขาว
กิฟซาริโอที่แบบกำลังฮอตฮิต ก็มีด้วยแต่ว่าเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ น่ารักมากเลยนะดูหวีดิ หวีคุโรมิ น่ารักมาก และมาญี่ปุ่นก็คือจะต้องแบบอย่างเงี้ย ไอ้พวกที่หนีบผมรอบที่แล้วก็ไปโดนที่สนามบินแต่ว่าคิดว่ามันเป็นแบบ พกพาจริงๆแล้วมันต้องเสียบปลั๊ก อยากได้แบบที่มันไม่ต้องเสียบปลั๊กอะ เฮ้ยอันนี้อะไรอะนี่ต้องเสียบปลั๊กไหม ดูน่าสนใจ ดัดขนตาไฟฟ้ายี่ห้อนี้ทำไมอลังการอย่างนี้เนี่ย ที่เห็นจะแบบเล็กๆปุ่น นั่นนี่โอ้โอ้ คนเบียดมากเลยเธอ เราบางทีเราก็ไม่ควรมาวันอาทิตย์เนี่ย คนเยอะมาก
ต้องอะไร
โปเกมอนอีก
ไอ้ก็ได้
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ก็ไปเล่นไง
แพงปะเนี่ย ใส่ตะกร้า วันนี้พามาเดิน DONKI แต่เช้าเลยค่ะ DONKI เปิด9โมงตอนนี้9โมงครึ่งนะ อันนี้เป็นสาขาในโดทงบุรีเลยนะคะ อุ้ย มีขายยาดมด้วยว่ะ จากรอบที่แล้วที่แบบว่าคนเยอะมาก ก็เลยแวะมา ตอนเช้านิดหนึ่ง เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดี เขามีทั้งหมด6ชั้นนะสาขานี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสักชั้นที่4ก็พอเพราะว่าชั้น5ชั้น6ดูไม่ค่อยมี ดีมากที่มาตอนนี้นะ คือแบบไม่มีคนเลยเฮ้ยนี่น่ารักจัง มีกิฟชินจังด้วยอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะเป็นแบบ นูนๆอย่างเงี้ย ตัวนี้ที่กำลังฮิตที่ไทยแหละแต่ว่าคนญี่ปุ่นไม่เห็นจะมามุงอะไรเลยอ่ะดิ ก็น่ารักอยู่นะ มีโซนพวกเกม Nintendo ด้วย แต่ราคาก็พอๆกันหมด นี่เป็นโซนแบบซาริโอ พิกาจู เฮ้ยอันนี้อะไรวะ ตอนแรกก็มองอันนี้อยู่ว่ามันคืออะไรวะ มันเป็นกล่องๆอ๋อ มันคือที่เป็นหูอ่ะ แล้วอันเนี้ยจำลองเป็นแบบหน้าคนอ่ะ ก็คือเอาหัวคนไปใส่ อันนี้มันแค่แบบทำให้แพ็กเกจมันดูน่ารักเฉยๆอ่ะ ดูดิ น่ารักอ่ะ แล้วอันนี้คือน่ารักมาก มันเป็นพวงกุญแจใช่ไหม เป็นพวงกุญแจเสร็จมันก็จะมีเป็นตัวอักษรแบบเนี้ย ให้เราไปแบบแปะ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 เป็นชื่อเป็นอะไรไปอ่ะ ทำน่ารัก มีพวกกล่องสุ่มด้วยเมื่อก่อนเราเก็บสะสมไอ้ตัวนี้ แต่ว่ามันจะใหญ่กว่านี้เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะเอ้ย ที่ใส่สายชาร์จนี่หว่า เอ๊ะ ที่ใส่ซิป ใส่ยังไงอ่ะ พวกช้อนส้อมกระติกน้ำเด็กอ่ะ น่ารัก แต่ว่ากระติกน้ำที่บ้านเยอะมาก ปกติใช้อันนี้อยู่ ใช้ยี่ห้อนี้ไหม ใช้ดีนะ สีมันไม่ค่อย แล้วก็พวกตะเกียบอะไรเงี้ย น่ารักน่ารักเยอะมาก แต่ที่บ้านก็มีเยอะแล้วเหมือนกัน เนี่ยกระติกน้ำ เนี่ยอันนี้ชุดเนี้ยน่ารักมากเลย ชุดกินข้าวเด็ก มีซูชิด้วย โคตรน่ารักเลย นี่เป็นอะไรกระเป๋าปะ ไม่เห็นทำอะไรได้เลยอันเนี้ย แต่ว่าข้างบนน่ะเป็นพวงกุญแจอันเล็กๆ ดูชินจัง <laughs> ใครวะออกแบบ วิ เหมือนจะมีเสียงปะ ข้างในมันมีแบบเฮ้ย มันเป็นแบบนี้ ดึง แล้วมันก็จะสั่น แต่ก็ไม่มีอะไร แค่นี้แหละ นี่ ญี่ปุ่นก็ต้องประมาณนี้ อันนี้ เอ้ย อันนี้ก็น่ารัก อุ๊ย อันนี้ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่เลย ดูดิ แล้วก็ไง สีแดง มีวันพีซด้วย เอ้ยวันพีซน่ารัก แล้วก็จะมีตัวนี้เหมือนเดิม อันนี้จะซื้อไป ฝากเพื่อน ซื้อไปเป็นของขวัญวันเกิดให้เพื่อน เพื่อนมันบ้าๆบอๆนี่แหละ ก็จะเป็น feel แบบ แล้วมีเครื่องวัดความดันด้วยนะ เมื่อวานเห็นเป็นเหมือนแบบนาฬิกา แต่ว่าหายไปไหน แล้วก็พวกอะไรที่โกนหนวด เอ้ยไม่ใช่ปัตตาเลี่ยนอะไรพวกเนี้ย มีที่โกนหนวดด้วย นี่ก็ยาแปรงสีฟัน เยอะอยู่ ทุกครั้งที่เราไปต่างประเทศอะเราจะชอบซื้อ magnet อันเนี้ย แบบประจำเมืองอันเนี้ย OSAKA ใช่ปะมีทาโกยากิ มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปติดที่บ้าน ติด อันนี้น่ารักมากเลยอะเป็นแบบซองใส่มือถือกันน้ำ แต่ราคาแรงอยู่นะ เกือบ600-700อยู่นะ นี่ก็เป็นพวกกริปตอก ต่างๆ น่ารักอะ มีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า มี เขาเรียกอะไรนะ หูฟัง เยอะมาก อันนี้เป็นพวกสายคล้องมือถือ เดินลงไปข้างล่างแล้วนี่เดินนานมากเลยนะชั้นเนี้ย เพราะของมันกระจุกกระจิก สิ่งที่ได้มาจากชั้นนี้ อันนี้เริ่มเป็นขนม มาประมาณ 2-3 รอบนะ ไม่เคยได้เข้ามาถึงแถวนี้เลย วิอันนี้ 299 ถูกไหม มีกี่อัน ไม่เคยได้เข้ามาเลย เพราะว่าคนเยอะมาก ตอนนี้ได้เข้ามาแล้ว ดูทรงแล้วอันนี้น่าจะอร่อย เพราะว่าเห็นขายแบบทุกร้านเลยอะ อันเนี้ย เท่าไหร่วะ อันนี้แพ็กเกจดูน่ารักมากเลย แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนข้าวพองปะ เหมือนเซนเบ้เหมือนอะไรอย่างงี้ไหม แต่แพ็กเกจ นี่ตอนนั้น วันก่อนกินของเพื่อนที่เขาอยู่ที่ญี่ปุ่น อันนี้อร่อย คือเหมาะสำหรับคนที่แบบว่า ไม่ชอบกินที่มันเย็นเกิน คือถ้าแบบไม่ชอบกินเย็นเกินอะ กินยี่ห้อเนี้ยคือกำลังดี เราเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดเท่าไหร่ แบบ ของเมืองไทยมันจะชอบแบบ เย็นจัดเลยอะ เนี่ยเดี๋ยวจะซื้อไปเพิ่ม อันนี้อันเล็ก ซื้อไปแจก ซื้อไปฝาก ดูแบบว่าน่ารักดี เอ้ยนี่เป็นรสอะไร เอาไปก่อน เมื่อวานก็ซื้อไป10กว่าอันนะ อันใหญ่ อันนี้เบียร์ชินจัง เคยกินและนานมากแล้ว แต่เดี๋ยวเอาไปอีก แกเหลืออยู่3อัน เอาไปให้หมดเลย บ้านไหนโชคดีจะได้จากเราไป แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นลูกอมหรือเปล่า เอาไปด้วย อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เทียนเหรอหรือ เอ้ย อะไร เทียนเหรอ ไม่ใช่เนาะ ดูดิ โอ้ยน่ารัก ทาโกยากิ มีอันนี้ด้วยแบบว่าที่เวลาเด็กกินข้าวหกเลอะเทอะเปื้อนเสื้อก็เอามาแบบ สติ๊กแบบเช็ดเช็ดเช็ดขีดขีดขีดได้เลย อันนี้เคยเห็นเขารีวิวอยู่นะ กำลังเดินลงไปชั้น2 ชั้นนี้น่าจะเครื่องสำอาง พวกลิปบาล์มลิปสติกลิปกลอสอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก อุ้ยนี่น่ารักจัง มีสีเบาๆ มี SPF ด้วยนะ ลอง อันนี้เป็นเครื่องสำอางละ เครื่องสำอางเขาก็จะ feel แบบใสๆ ดูไม่ค่อยฉูดฉาดเหมือนเมืองไทยเท่าไหร่อ่ะ มีพวกสกินแคร์ แต่ราคาก็แบบโอเคเลย เห็นเขาบอกว่าอันนี้ใช้ดี จะลองดู จะลองสักหนึ่ง ชั้นหนึ่งแล้วค่ะ ชั้นหนึ่งเป็นพวกยา เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนค่ะ